กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน EP ที่ 178 ค่ะพี่ๆนะวันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องใน EP ที่ 178 ค่ะพี่ๆวันนี้มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆเนาะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวนะคะพระช่องน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะปล่อยให้ในราคาองค์ละ400 บาทนะคะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆเนาะ3องค์ 1,000 บาทนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะพี่ๆ0990641307ค่ะพี่ๆนะ 0990641307ค่ะพี่ๆเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆเนาะช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทค่ะพี่ๆเนาะถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนนะคะ น้องยินดีจัดส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆเนาะพี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนน้องยินดีจัดส่งให้ฟรีถ้าเป็นปลายทางขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง50 บาทค่ะพี่ๆ สนใจพระเครื่องนะคะพี่ๆนะเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆเนาะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ เริ่มที่รายการแรกเลยค่ะพี่ๆ รายการแรกเริ่มเป็นพระหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการแรกนะคะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ต่อไปรายการที่2เลยค่ะพี่ๆเนาะ รายการที่2เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะ ต่อไปรายการที่3ค่ะพี่ๆรายการที่3ค่ะ พ่อหลวงจี๊ดค่ะพี่ๆนะ วัดถ้ำเขาพลูค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ เลี่ยมกรอบให้อย่างดีค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่4ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่ๆเนาะรายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่5ค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการถัดไปรายการที่6ค่ะพี่ๆเนาะรายการที่6นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่7ค่ะพี่ๆนะรายการที่7ค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะพระสมเด็จรายการที่7ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ <coughs> ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ชอบสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการเลยนะคะพี่ๆรายการที่7ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่8ค่ะพี่ๆพระสมเด็จรายการที่8ค่ะด้านหน้าค่ะ เนื้อหามวลสารครบชัดครบเจนอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆนะชัดเจนอย่างนี้เลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่9ค่ะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ รายการที่10ค่ะพี่ๆนะรายการที่10ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆเนาะต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ๆนะรายการต่อไปรายการที่11ค่ะพี่ๆ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆนะคะ ต่อไปรายการถัดไปรายการที่12ค่ะพี่ๆนะรายการที่12ค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ <coughs> ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆเนาะรายการที่12นะคะ ถัดไปค่ะพี่ๆรายการถัดไปรายการที่13ค่ะ พระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะถัดไปค่ะพี่ๆรายการถัดไปค่ะ รายการที่14ค่ะพี่ๆนะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆรายการที่15หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ หลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆเนาะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่17ค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ฐานค่ะ รายการที่19ค่ะพี่ๆเป็นพระรอดค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นพระรอดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ฐานค่ะพี่ๆ ถัดไปรายการที่18ค่ะพี่ๆนะรายการที่18ค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆเนาะหลวงพ่อเดิมค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ <coughs> ด้านหน้าค่ะ ฐานค่ะ หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเดิมค่ะ ต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆ พระอาจารย์คูณค่ะพี่ๆนาวัดบ้านไร่ค่ะพี่ๆ พระอาจารย์คูณวัดบ้านไร่ค่ะ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกฉลอง พระประธานค่ะพี่ๆนะที่ระลึกฉลองพระประธานค่ะ 2512ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะ ถัดไปรายการถัดไปเลยค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อขวัญค่ะพี่ๆหลวงปู่ขวัญอายุครบ 85 ปีค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่ขวัญอายุครบ 85 ปีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดโบสถ์ค่ะพี่ๆนะอ๋อไม่ใช่ค่ะขออภัยค่ะ วัดโพดกค่ะพี่ๆตำบลอ่างทอง จังหวัดราชบุรีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ 20 ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพมหานครค่ะพี่ๆอายุครบ 89 ปีค่ะ ขึ้น 8 ค่ำเดือน ขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ค่ะ 2518 ค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ๆนะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ ถัดไปรายการที่ 22 ค่ะพี่ๆหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะ พระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะ หลวงพ่อทบค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกสร้างอุโบสถค่ะพี่ๆนะ วัดยาวีเหนืออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆศิษย์สร้างถวายค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเนาะหลวงพ่อทบนะคะ ถัดไปรายการที่ 23 ค่ะพี่ๆพระอาจารย์ลีค่ะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นพระอาจารย์ลีนะคะ เจ้าอาวาสวัดอโศการามค่ะพี่ๆพระอาจารย์ลีเจ้าอาวาสวัดอโศการามค่ะ 2503 ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะพี่ๆพระครูกรุณา <coughs> พระครูกรุณาวิหารวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการที่25ค่ะพี่ๆหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ๆนะรายการที่25หลวงพ่อคล้ายค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดถ้ำเสือค่ะพี่ๆนะจังหวัดกระบี่ค่ะพี่ๆพระอาจารย์จำเนียนค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะรุ่นที่1ค่ะพี่ๆรายการนี้รุ่นที่1นะคะ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นพระอาจารย์จำเนียนค่ะพี่ๆนะวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่รุ่นที่1นะคะ ถัดไปรายการที่26ค่ะพี่ๆ พระครูอรุณศิลวัฒน์ค่ะพี่ๆนะพระครูอรุณศิลวัฒน์ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถัดไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดู่วัดสแกศรีอยุธยาค่ะพี่ๆหลวงพ่อทวดนั่งบัวค่ะพี่ๆต่อไปรายการถัดไปค่ะพี่ๆรายการที่28ค่ะ หลวงพ่อแดงวัดสะไม้แดงค่ะพี่ๆนะจังหวัดชัยนาทค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขค่ะพี่ๆเนาะหลวงปู่สุขค่ะด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะ รายการต่อไปรายการที่29ค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะเงินเศรษฐีบารมี57ค่ะพี่ๆนะเงินเศรษฐีบารมี57ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ค่ะพี่ๆก็จบไปแล้วนะคะพี่ๆนะกับวันนี้นะคะมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ28 29รูป29องค์ด้วยกันค่ะพี่ๆเนาะ29รูป29องค์ด้วยกันนะคะพาช่องน้องค่ะพี่ๆเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ 400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเนาะ400 บาท 3 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆช่องทางการติดต่อค่ะ 0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะวันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆนะพูดผิดพลาดไปประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ